ทำไมต้องเป็นประจำเดือนวันนี้ด้วยเนี่ย อยู่ตรงไหนนะ เจอแล้ว บ้าจริง โชคดีที่ไม่มาตอนที่อยู่บ้านเทพไม่งั้นต้องถูกจับได้คาหนังเขาแน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ บนเตียงคงจะไม่ หืย ที่หม้อ อรุณสวัสดิ์ เกิดอะไรขึ้น ฉันเลือดกำเดาไหลแต่เช้าเลย มันเปื้อนชุดพี่หรือเปล่า ทำไมเลือดกำเดาถึงไหลได้ สงสัยเป็นเพราะต้องสอบแล้วก็ต้องแข่งด้วยอากาศช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีแถมดื่มเหล้าอีกก็เลยร้อนในละมั้ง ฮ่าฮ่า เมื่อกี้เลือดไหลเยอะมากอะไหลไม่หยุดเลย พี่ม่ออย่ารังเกียจฉันล่ะ นายเป็นน้องฉัน ฉันจะรังเกียจนาย ว่านายสกปรกได้ยังไง อืม ไม่เป็นไรอะเลือดอยู่ไหลแล้ว ฮ่าฮ่า ฉันต้องรีบไปบอกเสี่ยวเฉินเสี่ยวตงให้ทำอาหารเช้าบำรุงร่างกายฉันแล้วอะ ฮัลโหล นี่คืออะไร คุณชายฉิน ฉันสั่งให้ทางโรงแรมส่งมาให้นะครับ เห็นบอกว่าในน้อยร้อนในต้องกินของพวกนี้เยอะๆนะครับ ในน้อยเมื่อคืนคุณทำอะไร ทำไมถึงได้ร้อนในได้ล่ะครับอ๋อพูดบ้าบออะไรของนาย โอ้ย เอ่อ ท่านประธานฉิน อร่อยมากเลยขอบคุณนะพี่ม่อ อย่าเอาแต่กินผลไม้อย่างเดียวสิกินข้าวด้วยสิ อืม มีทั้งถั่วเขียวกับปลายเหอ ฉันไม่น่าพูดเลยว่าตัวเองร้อนใน ทำไมไม่ชอบปลายเหอล่ะ ฮ่า หมายเหตุลูกแพรและปลายเหอเป็นอาหารประเภทเย็นสาวๆในช่วงมีประจำเดือนควรระมัดระวังในการรับประทาน ฉันค่อนข้างเลือกกินนะ <laughs> อืม อยู่ในวัยพยศก็อย่างนี้แหละ เกี่ยวอะไรกับวัยพยศกัน ตอนเที่ยงอย่าลืมเอาผลไม้กับซุปเย็นๆให้คุณชายจิ๋วครับ ขอบคุณพี่ม่อ บ๊ายบาย ว้าว มห้าห้องดี พระบาทจิ๋ววันนี้เป็นอะไรนะ อืม ไม่สบายเหรอพระบาทจิ๋ว เฮ้อ ถ้าอย่างนั้นเราลงมือวันนี้เรียนเลยดีไหม